ก่อนแล้วกูอาบน้ำ
มันว่าตู้เย็นมึงมันบ่เป็นหยัง
บ่เป็นแล้วมันเบิ่งสถานการณ์บ่ต้มบ่ได้
ของเก่ามันก็ไม่อยู่ซื้อ
คนละ2 ปีแต่หมอง
กูมานั่งแต่งหน้าอยู่หั่นนะกูเขียนคิ้วทาปากมันก็แน่
สอใดเพิ่นว่าเดี๋ยวสิสร้างมาเบิ่งปิดเดี๋ยวมันมาเคาะประตูให้เปิดกูก็ว่ามันคนมาถามหนีลูกไผ่ลูกไผ่แห้งมาก
กูอาบน้ำแล้วกูออกจากห้อง
กดออกมาบ้าง
มันบ่สนิทดิ
มันไปแบกของข่อยออกมาหาเฮียนไปเงี้ยหน่อย
มันก็มีแค่ขอบนี่มันอีกมันไงออกมาเลยเป็นฟุต
ของมึงวะน่ะ
อันนี้ก็ตีไปมาได้2 ฟุต2 ฟุต ตีหน้าเสาเนาะ
เอาแกะออกมาย่างข้างเราเฮ็ดบ่ดีน้องข่อยได้ย่างข้างได้น้องข่อยซื้อให้ว่าซั่น
บ่ดีดอก
แต่ว่าบอกที่มันไปเฮ็ดให้ข่อยน่ะมันบอก มันจอยๆแหม
จอยๆขาสั่น
เห็นอยู่เห็นอยู่
จอย
ตอนกูบอกว่าเดี๋ยวไปโทรหากำนัน
เว้าก็ได้นะ
ไปอีกเรื่องนึงอีกละ
มาหอดก็บ่มาส่องหน้าต่างเลย
เราก็บ่ฮู้จักเนาะเขามาเฮ็ดเขาก็บ่ลื้อบ่ได้อยู่บ้านดอกลูกสาวอยู่บ้านถัดมาตอนเขามาเอิ้นเอาเงินพอดี
600จังซี่เนาะเอาเคยเอาไปเฮ็ดเนาะ
มันก็ว่า30นึงเนาะมันก็บ่ได้ห้างเนาะก็ว่าบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
คิดเบิ่งมันน่าจะบ่เกิน8ฟุต9ฟุตมาฟุตละ30
ถ้าลื้อออกแล้วจะบ่เฮ็ดมันก็สิปิดได้ติ
แผ่นเหล็กมันบ่
มันว่ามันเสื่อมแล้วมันแข็งแล้วพี่ของพี่มันดีดออกแล้ว มันห่างแล้วจะไปเสื้อความคนคนว่า
ดอกหุ่นดีเลยล่ะมาตรฐาน
ดีมาตรฐานแต่งตัวดี แต่งตัวคล้ายๆทำงานเกี่ยวกับบริษัทอะใส่เสื้อข้างในสีม่วง ข้างนอกสิเป็นเสื้อสูทบ่เก่ง
แล้วช่างล่ะ
ช่างก็แต่งตัวดี
สิไปเฮ็ดให้เฮาปกติทำคือคนทั่วไปบ่คือ
สี่คน
ดอกบ่บอกก่อนไปบอกว่าบ่แพงพี่บ่แพง
บ่แพง
ฟุต30 บาทเองบ่แพงดอก
แล้วนี่
บ่แพง
พวกผู้ชายก็งัดเลย
ค่าสร้างค่าหยังบ่มีเลยพี่
บ่มีค่าสร้าง
สร้างเฮ็ดให้ฟรีเลย
ถ้าปิดตู้เย็นบ่เข้าบ่เสียตังค์บ่คิดตังค์เพิ่นว่าอีผู้หญิงนั่นถ้าใช้แล้วปิดตู้เย็นบ่เข้าบ่คิดตังค์บ่บาทเพิ่นว่า
แล้วก็พวกช่าง
พวกช่างก็ง่ายอยู่หุ่น
อ๋องัดเลย
เออเฮาก็ว่าอ้าว
ดึงเลย
คือจังบ่ทันได้ตกลงกันว่าสิเอาจักฟุตจักฟุตจักเมตรก็คือจังไงแล้วเออเขาไงแล้วเฮาก็แล้วไปว่าแค่35 บาทเนาะเฮาก็แล้วไปบัตรมาคิดบัญชีมัน2,500แล้วว่าซั่นว้าย
เตือนแบบว่าถ้าใครมาแบบเคาะประตูบ้านแบบเปิดประตูแล้วก็วิ่งใส่ของเราเลยอย่าเลย บอกใครก็บอกเพื่อนบ้านก็บอกก่อนว่า หรือดุด่ามันไว้ก่อนเลย อันนี้หลานก็ดื้อวิ่งตามหลาน แล้วทำไมมันก็เคยนะเตาแก๊สก็เคยเจอค่ะ แต่ทำไมมันถึงให้เขาก็ไม่รู้
อืม
เจอหลายอย่างอยู่เตาแก๊สแต่ว่าสายแก๊สไม่ดีอย่างเงี้ยแต่มันไม่เยอะขนาดเนี้ย
ทำยังไงก็ไม่อยากให้เขา มาหลอกมาต้มเราแล้วเนาะมันไม่
อืม
นี่คนไม่มีคนหากินเช้าค่ำก็มีจะมาบังคับให้มีเงินว่าจะเอาจะเอาอย่างเดียวเราก็ไม่มีให้ก็มาขู่บังคับว่าถ้าไม่นี่มันจะให้ยังไง
อืม
ก็บอกอยู่นะว่าถ้าคนเฒ่าคนแก่ไม่มีตังค์แล้วจะมาบังคับให้ทำทำไมเขาเข้ามาเขาก็รื้อเลยอะ
อืมก็
ถ้าไม่ทำแล้วจะให้ทำยังไง
อืมก็คือเขารื้อก่อนเลยก็
เออเขารื้อก่อนเลยเรากลัวเราไม่ทำใช่
เราก็ไปปฏิเสธไม่ได้เนาะ อืม
เราก็ไม่อยากให้เขามาทำแบบนี้
อืม
ถ้าไม่โดนกับใครก็ไม่รู้หรอกเพราะว่า
อืม
ยังไงเงินเราก็ไว้ซื้อกินมันไม่ได้ว่ามีเยอะแยะเหมือนคนบางคนที่ว่าเขามีเงินเหลือเฟือ
อืม